ย้อนกลับไปเมื่อวาน
เออ
อ่ะวันนี้ดีกว่าวันนี้ดีกว่า
เอาไหนอ่ะวันนี้ก็วันนี้
วันนี้คือวันที่
ค่ะวันนี้คือวันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ
ศุกร์18
ศุกร์ 18 ค่ะเมื่อวานพฤหัส 17
เป็นวันที่ ประกาศลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลมีผลบังคับใช้
วันนี้ มติเมื่อวานมีผลวันนี้
วันนี้ 18 กุมภาพันธ์เป็นวันแรก
ค่ะ
ที่ การลดราคาการลดภาษีน้ำมันดีเซลมีผลเป็นวันแรก
ใช่ค่ะมีผลวันนี้แหละค่ะ 18 ค่ะ2
เขาลดภาษีกันเท่าไหร่นะ
บาทเขาลดประกาศประมาณ3 บาทแต่ว่าราคาขายที่ลดให้กับประชาชนเนี่ย2 บาทต่อลิตรนะ
ดราม่าก็บังเกิด
แน่นอน
คืออย่างนี้ วันนี้ การลดภาษีน้ำมันนะมันมีผล
ค่ะ
ดังนั้นย้อนกลับไปเมื่อวาน
อืม
คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเขาจึงประชุมกันจะเอากันอย่างไรภาษีมันลดไป
ค่ะ อืม
ลิตรละ3 บาท
ค่ะ
จะบริหารจัดการกับ3 บาทที่ลดลงไปกันอย่างไรดีแต่ในที่สุดนะคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเขามีมติดังนี้
จะลดให้เลยหมดเลยไหม ค่ะ
ที่กลายเป็นดราม่าอยู่ในโซเชียลมีเดีย เขามีมติ ให้หยิบฉวยไปใช้ในการลดราคาให้กับชาวบ้านแค่ลิตรละ2 บาท
ใช่ค่ะชาวบ้านก็เลยถามเลยอ้าวแล้วไหนมติบอกให้ลด3 บาทแล้วทำไมลดให้ชาวบ้านอย่างเราแค่2 บาทล่ะคะอีก1 บาทไปไหนคะ
อีก1 บาทเนี่ยเขาหยิบฉวยไปแก้ปัญหาชีวิตของกองทุนน้ำมันซึ่งขณะนี้มันติดลบ
ไปไหนคะ ใช่ลบเยอะนะ
เป็นหมื่นล้าน
ลบหมื่นกว่าล้านแล้วนะ 18,000 ไปแล้วอ่ะ
โอเคไปดูราคากันสักนิดไหมครับไปดูราคาน้ำมันที่เขาประกาศใหม่วันนี้สักนิดสิครับทำไมดราม่าจึงบังเกิด
ราคาน้ำมัน ใช่ค่ะ นี่แน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะมีตัวเลขให้เห็นนะคะ17 กุมภาพันธ์คือวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้ก็คือวันที่18ก็คือราคาณปัจจุบันนี้
ดูช่องวันพรุ่งนี้นะฮะ
ช่องวันพรุ่งนี้คือวันนี้ค่ะ18 กุมภาพันธ์นะคะ
เป็นประกาศที่ออกเมื่อวาน
ค่ะ
ช่องที่บอกว่าพรุ่งนี้ก็คือวันนี้
18 กุมภาพันธ์
เห็นใช่ไหมครับ
เห็นค่ะเรามาไล่เรียงตัวเลข
ลด 2 บาท
ค่ะ
ดีเซลนั้นจะอยู่ในระดับ27 บาทกว่าๆประมาณนั้นเห็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับ
27.94 สำหรับราคาวันนี้เมื่อวานยัง 29.94 อยู่เลยนะ
ครับ ในโซเชียลเขาก็เริ่มถามกัน
ค่ะ
อย่างเช่นคุณอะไรไม่ต้องไปรู้ชื่อก็ได้ เขาก็โพสต์ใน Twitter
ค่ะบอกเลย
เขาตั้งประเด็นว่าลดภาษี3 บาทแต่หน้าปั๊มลด2 บาทมันคืออะไรอ่ะ อีก1 บาทมันไปอยู่ตรงไหนของระบบก็อย่างที่กราบเรียนกันไปคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเขาตัดสินใจ
มันไปอยู่ตรงไหน ตั้งเป็นคำถามไว้
ภาษีลด3 บาท แบ่งไปช่วยค่าครองชีพชาวบ้าน2 บาทอีก1 บาท ขอเก็บไว้แก้ปัญหาชีวิตของกองทุนน้ำมันที่มัน ติดลบ ขณะนี้ติดลบ 18,000 ล้าน
ใช่ค่ะตัวเลขนะปัจจุบันนะยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
อัตราการติดลบมันเริ่มเร่งตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
อีกหนึ่งข้อความ ที่เขาก็โพสต์กันใน Twitter
ค่ะ
ในเชิงหนุนหรือเชิงค้านก็แล้วแต่เขาโพสต์ว่า
ต้องไปดู ไหนว่าลด3บาทไหนว่าลด3บาทไหนว่าลด3บาทแล้วก็มีข้อความต่อมาข่าวก็ลงทำไมพวกมรึงไม่อ่านลดภาษี2บาทใช้หนี้กองทุน1บาทแล้วก็มีต่อท้ายว่านายกับคนสมัยนี้
เราเลือกสองมุมมองที่ค่อนข้างจะไปกันคนละทาง
ค่ะ
ทางหนึ่งก็บอกว่าอีก1 บาทหายไปไหน
ค่ะ
อีกทางหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่อ่านข่าวหรืออย่างไรอีก1 บาทนะเขา กันเอาไว้แก้ปัญหาชีวิตของกองทุนเข้าใจไหมอ่านข่าวบ้าง
มีถามมาต่อคุณดนัย
ก็แล้วแต่
เบนซินไม่ลดใช่ไหมค่ะไม่ลดค่ะเขาลดดีเซลค่ะ <laughs> เพราะเขาลดดีเซลไง
เอาละครับ